ราคา นี่แหละค่ะตำส้มอ่ะต้องตำพริกค่ะใส่กระเทียม กินข้าวไปนี่ทองคำ ไหทองคำ เอาพี่แดงไทยไป โอ้ยแดงท่านได้ไทยเหรอ อันนี้เป็นไทยวิดีโออย่าง
วิดีโอค่ะ
อ๋อแล้วพูดทำไมล่ะ
เดี๋ยวกินแล้วไปตัดต่อย
บอกชื่อร้านนะ
คะ
เอาไหม
โอ้ยเนาะ ร้านแก้มแดงส้มตำโต้รุ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามจ้าชนะเลิศรางวัลที่1 2 ปีซ้อนจ้า
จากไหนคะ
ค่ะ ตลาดถนนคนเดินแล้วก็ กาชาดจ้าลาวตำปลาร้าจ้า เนาะ นี่แหละค่ะหน้าตาของมันจ้า หน้าตาของส้มตำปลาร้าจ้า เชิญเลยนะคะโต้รุ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามจ้า แก้มแดงส้มตำนะคะ A4 เกียรติจ้า ข้างห้องน้ำนะจ๊ะขึ้นมาทางห้องน้ำก็เจอเลยนะคะค่ะพี่น้องกินได้ หมูแน่ โฆษณากากหมูเนี่ยตำดีที่สุดขายดีที่สุดคือกากหมู
อย่าฟ้าวมาตอมเด้อ อย่าฟ้าวมาตอม
ตำส้มใส่แก้มหมูขายดีมาก
อย่าฟ้าวมาตอมเด้อ
แล้วมึงตอมเรื่องบ้านกูเอา
มันทั้ง
เงินบ่ได้ก็ลองเบิ่งซั่นล่ะ ไปแม่